ถ้าหากคุณกำลังมีความรักนะครับ แม้แต่กาแล็กซี่ที่คุณมองก็ยังเป็นสีชมพูได้ด้วย พี่หลามมี 3 ช่อง เรื่องไอทีก็ล้ำหน้าโชว์ เรื่องรถก็ช่องขับรถดีๆ และเรื่องอวกาศก็คือเรื่องเล่าอวกาศ ติดตามกันทั้ง 3 ช่องนะครับ <laughs> อันนี้คือตั้งชื่อขึ้นมาให้มันดูเท่ๆนะแต่กาแล็กซี่เนี่ยสีชมพูจริงๆ
ครับผม ครับ
นะครับ ซึ่งเราจะพาไปดูภาพกาแล็กซี่หนึ่งนะฮะซึ่งมันมีความแปลกและมีทั้งสีสันที่เรารู้สึกว่ามันแปลกตามากหาดูได้ยากนะครับน้องบอลจะเล่ารายละเอียดให้ฟังครับ
ครับผม ครับผมนี่คือกาแล็กซี่ลึกลับนะครับที่ชื่อว่า NGC 2775 ครับ
ครับผม
ครับผมภาพนี้เป็นภาพล่าสุดของกล้องโทรทรรศน์ฮับเบิลนะครับของ NASA และก็ ESA
เป็นภาพจริงนะไม่ใช่กราฟิกนะ
ใช่ครับ
นี่คือถ่ายจริงๆเลย
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นการรวมร่างกันนะฮะโดย Hubble ใช่ไหมแล้วน่าจะไปดึงเอาความสามารถของ
ใช่ครับ
JWST มาด้วย
อ่า
นะฮะก็ถ่ายภาพนี้ขึ้นมา
ครับผม ครับผมโดยกาแล็กซี่นี้เขาตั้งชื่อให้ว่า
นะ
NGC 2775 นะครับผม
ครับผม
และตั้งอยู่ประมาณ 67 ล้านปีแสงนะครับในกลุ่มดาวปูนั่นเองครับ
ครับผม
และสิ่งที่ทำให้NGC 2775 เนี่ยนักวิทยาศาสตร์เขาไม่สามารถแยกประเภทได้นะครับเนื่องจากว่าศูนย์กลางของมันเนี่ยมีความเรียบแล้วก็ไม่มีก๊าซนะครับ มีเป็นลักษณะที่คล้ายกับกาแล็กซี่รูปไข่ นะครับผมแต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยมันก็มีวงแหวนฝุ่นที่มีกลุ่มดาวกระจายอยู่รอบๆลักษณะมันเลยเป็นกาแล็กซี่เกลียวนั่นเองครับผม
ซึ่งโดยปกติแล้วกาแล็กซี่เนี่ยนะฮะถ้าเป็นรูปไข่ ก็จะไม่เป็นรูปเกลียว
อ่า
แต่อันเนี้ยแปลกมากตรงที่ว่ามันมีสองลักษณะของกาแล็กซี่อยู่ในอันเดียวกัน
อ่าใช่ครับ
คือเป็นทั้งเกลียวเป็นทั้งไข่
ใช่ครับ
นะฮะแปลกมาก
แปลกมากทำให้นักดาราศาสตร์เนี่ยจัดมันอยู่ในประเภทพิเศษที่ตั้งขึ้นมาใหม่โดยเฉพาะเลยนะครับชื่อว่ากาแล็กซี่เลนติคูล่าครับ
ครับ ครับ นะฮะคือเหมือนเกลียวบวกไข่
อ่า
นะฮะตีเราเรียกรวมๆได้ไหม จากกาแล็กซี่เกลียวบวกไข่เนี่ยมันฟังดูจะแบบแปลกๆเราตั้งชื่อเป็นกาแล็กซี่ไข่เกลียวเรียกไปเรียกมาเดี๋ยวจะเพี้ยนเป็นกาแล็กซี่ไข่เจียว
ครับ ครับผม
กาแล็กซี่ไข่เจียวสีชมพู
อ่า หิวเลย
โอ้โหอยากกินข้าวเมื่อทันที นะฮะ
ครับผม
อย่างกาแล็กซี่ทางช้างเผือกที่เราอาศัยอยู่ตอนนี้
ครับ
นะฮะ ถ้าเราแบบสามารถออกไปนอกกาแล็กซี่ได้นะฮะซึ่งนักวิทยาศาสตร์ทุกวันนี้เขาก็คำนวณจากการส่องกล้องไป แล้วก็ดูแนวต่างๆแล้วเนี่ย เขาก็สามารถที่จะสเก็ตภาพขึ้นมาได้ว่ากาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเราเนี่ย มันเป็นกาแล็กซี่รูปทรงเกลียว
ครับ
นะฮะโดยที่มีแขนหลายๆแขนเลยนะ
อืม
เพราะว่ามันเป็นเกลียวลักษณะหนึ่งที่มีแกนอยู่ตรงกลางมันจะมีแท่งใหญ่ๆอยู่ตรงกลางมีความหนาแน่นอยู่ตรงกลาง
ครับ
เสร็จแล้วไอ้ตรงปลายทั้งสองข้างเนี่ยมันก็จะมีเกลียวนะฮะหมุนออกไปซึ่งเกลียวมันก็จะแยกออกมาประมาณแบบ 2-3 เกลียว 3-4 เกลียวได้
อ่า
นะฮะแต่ความแปลกของเจ้า
ครับผม
Lenticular หรือว่า NGC 2775 ตัวนี้นะฮะคือแกนตรงกลางมันน้อย
ครับ
นะฮะมันมีนิดเดียวเองนะฮะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยแทบจะเป็นเกลียวแบบเส้นเดียวเลยนะ
ครับ
คือเป็นเกลียวจากเส้นเดียวออกมา แล้วก็สม่ำเสมอมากๆนะฮะวงออกมาคือพูดง่ายๆว่า เราจะเรียกมันว่ากาแล็กซี่ยากันยุงก็ได้นะ
<laughs> ใช่ครับเหมือนเลย
มันออกมาเป็นเกลียวเดียวเลยอ่ะมันตีวงแบบนี้เลยอ่ะนะฮะ
ครับ ครับผม
แล้วก็เลย แต่ส่วนเรื่องสีแดงหรือสีอมชมพูของเขาเนี่ยเขาว่าไงครับ
โดยนักดาราศาสตร์สังเกตความยาวคลื่นพิเศษของแสงสีแดงที่มาจากเมฆก๊าซไฮโดรเจนนะครับผม
ครับ
เมฆเหล่านี้พบได้รอบดาวดวงเล็กขนาดใหญ่นะครับในภาพพวกเขาปรากฏเป็นกระจุกสีชมพู นะครับผมอยู่ข้างใน วงแหวนรอบ
คำว่าดาวดวงเล็กขนาดใหญ่คือมีดาวดวงเล็กรวมตัวกันอยู่เป็นกระจุกจำนวนมาก
ๆครับ
นะฮะก็ตีความจากนี้ได้ครับจากสเปกตรัมที่เราปรับค่าฟิลเตอร์ออกมาแล้วเนี่ยนะฮะคือถ้าเราดูด้วยตาเปล่าเราจะไม่เห็นเป็นสีชมพูหรือออกแดงๆแบบนี้
ครับผม
แต่อันนี้คือการปรับค่าฟิลเตอร์แล้วเพื่อให้ดูว่าองค์ประกอบ ในฝุ่นของกาแล็กซี่เนี่ยมีอะไรเป็นส่วนใหญ่
อ๋อ
สีแดงคือไฮโดรเจน
ครับผม
นะฮะพอเป็นไฮโดรเจนเยอะเนี่ยมันก็ตีความได้ดังนี้ครับว่านี่คือกาแล็กซี่เกิดใหม่
อืม
กำลังอนุบาลตัวเองขึ้นมาเลยกำลังก่อตัวเป็นดาวแล้วก็ยังมีแร่ธาตุที่เป็นวัตถุดิบนะฮะไฮโดรเจนนี่คือวัตถุดิบที่สำคัญมากๆสำหรับกาแล็กซี่นะครับ
ครับ
ถ้ากาแล็กซี่ที่มีอายุเยอะๆแล้วเนี่ยนะฮะไอ้พวกแร่ธาตุพวกนี้มันก็จะจางลง
ครับ
แล้วมันก็จะเปลี่ยนสีคือมันจะมีความเป็นฮีเลียมเพิ่มขึ้นมา
ครับ
เพราะว่าหลังจากที่ฟิวชั่นไปแล้วเนี่ยไฮโดรเจนฟิวชั่นไปแล้วสิ่งที่เราได้ก็คือได้ฮีเลียมตามมา
ครับผม
นะฮะอย่างถ้าเราสามารถออกไปนอกทางช้างเผือกเราได้เนี่ยทางช้างเผือกเราเนี่ยอายุประมาณ หมื่นกว่าล้านปีอ่ะหมื่นต้นๆไม่ได้เก่าแก่ที่สุดนะหมื่นต้นๆคือเรามีดาวก่อนหน้าเราเนี่ยนะฮะ
ครับ
รุ่นอายุก่อนเราเนี่ยมีมาประมาณ3รุ่น
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถส่องเข้ามาที่กาแล็กซีทางช้างเผือกเราได้เราจะเห็นเลยว่าไฮโดรเจนเนี่ยเหลือไม่เยอะละ
ครับ
เพราะเรามีอายุมาประมาณ 2-3 รุ่นอายุดาวละ
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นอย่างตัวนี้รู้เลยว่าเป็นดาวเป็นกาแล็กซี่เกิดใหม่
ครับ
แล้วก็กำลังอนุบาลตัวเองเพราะฉะนั้นแร่ธาตุนี้เข้มข้นมากๆนะฮะก็ถือว่าเป็นข้อมูลหนึ่งที่
ครับผม
ดูและได้ความรู้ด้วยแล้วก็ได้ความสวยงามไปด้วยแล้วก็ได้ความแปลกไปด้วยว่าเราไม่เคยเห็นนะกาแล็กซี่ที่เป็นเกลียวด้วยแล้วก็เป็นรูปไข่ด้วยนะฮะรวมๆกันแบบนี้
ครับผม
เรื่องเล่าอวกาศ